คลิปนี้มาส่งเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าค่ะเฮ้อฟินอยู่ได้แป๊บๆนะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะต้องดับฝันแล้วหรือไม่คะเพื่อนๆ หลังจากก่อนหน้านี้นะคะ มีการประกาศว่าน้องลิซ่าจะมีการร่วมในโปรเจกต์กำลังมีผลงานการแสดงร่วมกับมาดงซอก และก็อีจินอุนะคะในซีรีส์แอคชั่น spin-off ของ Netflix ค่ะ เรื่องที่ชื่อว่า Extraction Tiger อ๋อดิฉันหวีดด้วยความตื่นเต้นค่ะทุกคนและล่าสุดค่ะ อันนี้เป็นข่าวจากเกาหลีอีกแล้วก็มีรายงานว่าจากเรื่องที่บอกว่าน้องลิซ่าจะมาปรากฏตัวในเรื่องนี้นะคะ ได้ชี้แจงว่าโปรเจกต์นี้ยังไม่ได้รับการยืนยันสำหรับการผลิตตัวแทนของ Netflix ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะ กับทาง u g e n Sport เมื่อวันที่ สิบห้า ค่ะว่าเรากำลังพิจารณาผลงานต่างๆ อยู่เพื่อหาโปรเจกต์ที่ดีและก็ภาพยนตร์เรื่อง Extraction Tiger ก็มีข่าวลือว่าน้องลิซ่าจะร่วมแสดงว่าอย่างนั้นก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละ แต่ว่ายังไม่มีการตัดสินใจใดๆก่อนหน้านี้ในวันเดียวกันค่ะสื่อก็รายงานว่าน้องลิซ่าจะปรากฏตัวในเรื่องนี้อีกด้วย เป็นภาคแยกด้วยอย่างนั้นค่ะ โอ้ยคือดับฝันเร็วเท ยังไม่ได้รับการยืนยันนะเพื่อนๆนะ ยังไม่ firm นะคะ โอ้อะไรก็ไม่รู้ เอาล่ะทุกคนคะอันนี้ยังไม่ชัวร์นั่นเองนะ อย่างไรก็รอติดตามไปก่อนแล้วกันนะคะแม่ๆแต่ว่าข่าวมันก็ไปแบบทั่วโลกแล้วว่าเรียกได้ว่าเป็นลิลลี่นี่ไม่ง่ายจริงๆเลยนะคะเนี่ย เอาเป็นว่าเราก็ดับฝันไปก่อนนะคะทุกคน เขาบอกว่ากำลังพิจารณาอยู่เนาะ แล้วก็ยังไม่ได้รับการยืนยันนะคะ แต่ว่าน่าจะคุยๆกันอยู่แหละ อย่างไรก็รอติดตามค่ะ คือนี่ค่ะแม่ๆแฟนคลับนี่ถึงกับแบบวีนกันเลยนะ บอกเรา engage ข่าวทททกับลิซ่านะคะ เพราะว่าอันนี้ official แล้วข่าวยังไม่ confirm เราปล่อยไปก่อนอีเกามันจริงๆ มันน่าโมโหไหมเนี่ยอ่ะสรุปว่าขอแก้ข่าวนะคะเพื่อนๆ ก็คือข่าวที่น้องลิซ่าจะเล่นภาพยนตร์แอคชั่นเนี่ยยังเป็นข่าวลือว่าน้องลิซ่าจะเข้าร่วมนะคะ ความหมายก็คือรอ Netflix กับ Cloud เข้ามา confirm กันประมาณนั้นอ่ะค่อยโปรโมทเรื่องนี้กันใหม่ประมาณนี้นะ ซึ่งแอดได้นำเสนอคลิปไปก่อนด้านนี้ขออนุญาตลบนะคะเพื่อนๆนะ oh my god เรียกได้ว่าทำเอา น่าโมโหจริงๆ แต่ว่าถ้าหากว่าน้องลิซ่ารับจริงนี่ค่ะก็คงจะคล้ายๆ The White Lotus มาประกาศกันเนาะเอาแบบนี้ดีกว่าค่ะแม่ๆเซ็งเป็ดมากๆ คือเพื่อนๆดูแม่ๆแฟนคลับฮามาก พอมีพี่ๆแอคอินเตอร์เนาะมาแชร์เรื่องนี้กันว่ามันยังไม่ได้รับการยืนยันนะ ก็ออกมาผิดหวังกันละค่ะแปมมีมกันฮามากอารมณ์แบบว่าโอ๊ยผิดหวังอีกแล้วเหรอวะเนี่ยแต่ถึงอย่างไรค่ะก็ต้องอย่างที่กล่าวไปว่าต้องรอเข้าประชุมกันก่อนโน่นนี่นั่นนะยังไม่ได้รับการยืนยัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้คุยกันเลยใช่ไหมคะดังนั้นก็มีหวังอยู่ล่าสุดมีการรายงาน บอกว่าเมื่อวานคือช่วง สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะบอกว่า Born Again เนี่ยมียอดสตรีมบน Spotify หกแสนหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ ครั้งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวันที่มียอดสตรีมสูงสุดในเดือนนี้เพิ่มขึ้นถึง เก้าหมื่นสามพันเจ็ดสิบห้า ครั้ง โดยยอดสตรีมรวม สอง ร้อยหกสิบแปดล้านแปดแสนแปดหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบห้า ครั้งขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ซึ่งก็มีหลายคนนะอยากจะให้ Born Again ของน้องลิซ่าได้รับชัยชนะสำหรับงานแกรมมี่นะคะเพื่อนๆเอาใจช่วยเต้าลิสไปเลยแต่ว่าน้องลิซ่าก็มีการส่งไปแล้ว ต่อมาค่ะล่าสุดเอออันนี้เป็นข่าวลงข่าวลือจากแอคทวิตเตอร์อีกแล้วนะคะ ซึ่งแม่ๆน้องลิซ่าก็หวีดกันฉ่ำนะ บอกว่าน้องลิซ่าจะมีโปรเจกต์ใหม่สองโปรเจกต์นะเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับการแสดงค่ะลิซ่ารู้ไหมไม่รู้คือการลิซ่ารู้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะแม่ๆก็อยากจะให้น้องลิซ่ามีงานเยอะๆตลอดไปนั่นเลยค่ะมาค่ะใกล้จะงาน Victoria's Secret Fashion Show จะกลับมาอีกแล้วนั่นเองนะโดยเขาจะมีการถ่ายทอดสดอยู่นะใครที่อยากจะรับชมบรรยากาศนะคะคือว่าน้องลิซ่าของเราก็คงไม่ได้ไปเนาะแต่ว่าล่าสุดค่ะพี่ที่เขาเคยทำงานร่วมกับน้องลิซ่านะคะที่เป็นคนสอนน้องลิซ่าเดินแคทวอล์กนั่นเองเขาก็ได้มีการมาโพสต์ถึงน้องลิซ่าล่าสุดผ่านทาง ไอ จี ค่ะซึ่งพี่เขาก็คือคุณดูเวนน่ะเอชบูเกอร์ซึ่งก็เป็น professional runway coach นะคะแล้วก็มีบริษัทต่างๆมากมายก่อนหน้านี้ก็ร่วมงานกับคุณชอนแบงเฮดเนาะเพื่อสอนน้องลิซ่านะคะเดินแคทวอล์กใน Victoria's Secret ค่ะล่าสุดก็มีการมาลงคลิปอีกครั้งนะคะแล้วก็พูดถึงน้องลิซ่าประมาณว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผ่านมาหนึ่งปีแล้วค่ะตั้งแต่การทำงานของฉันกับ Victoria's Secret ควบคู่ไปกับชอนแบงเฮดแล้วก็ลิซ่าช่างเป็นช่วงเวลาในฝันที่ยังรู้สึกเหมือนจริงซึ่งพี่เขาก็คือมีการพูดประมาณว่ารายชื่อของปีนี้ก็น่าจับตาดูอะไรแบบนี้ค่ะอยากให้ทุกคนติดตามชมซึ่งท่าเดินนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นไวรัลมากๆเลยนะคะแต่ว่าใครจะทำได้ดีไม่ดีเนี่ยมันก็ต้องดูกันอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าใดๆคือพี่เขาก็คือมีการเอาไปสอนลูกสาวของคุณแม่บียอนเซ่ก่อนหน้านี้ด้วยก็น่าจับตามองนะคะเพื่อนๆก็รอติดตามบรรยากาศได้นะคะใกล้จะมีงานแล้วสำหรับ Victoria's Secret ปีนี้ค่ะซึ่งน้องลิซ่าก็จะ comeback แล้วนะคะ สิบแปด สิบเก้า ที่เกาสงไต้หวันค่ะทุกคนมารอเป็นกำลังใจให้กับเต้าลิสนะซึ่งช่วงนี้ก็ยังมีงานโหวตอยู่นะคะเหลือแค่หนึ่งงานค่ะโหวตได้ไม่จำกัดเดี๋ยวแอดจะปักลิงก์ไว้ให้ด้านล่างค่ะอีกที่ที่หนึ่งนะคะนั่นก็คืออยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์ด้วยที่นี่จะมี photo booth ซื้อของครบ สองพันหนึ่งร้อย จะได้ photocard หนึ่งใบซื้อครบ สามพันเก้าร้อย จะได้โปสการ์ดหนึ่งใบต่อคนค่ะระยะเวลาการจัดก็คือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ตุลาคมนะคะของ Exclusive เนี่ยจะมีเฉพาะที่กรุงเทพมหานครนั่นเองทุกคนต่อมาค่ะนี่คือรูปภาพนะคะที่เป็นโปสเตอร์อย่างเป็นทางการของเพลงจ้ำของ วาย จี เพื่อเป็นการส่งพิจารณาเข้ารับรางวัลแกรมมี่นั่นเองค่ะเข้าใช้ภาพนี้ของสาวๆ BLACKPINK นะอย่างไรก็ขอให้โชคดีค่ะทั้งน้องลิซ่าเข้าชิงในฐานะศิลปินเดี่ยวแล้วก็แบบกลุ่มในนาม BLACKPINK นะต่อมาค่ะมาตามกันต่อได้มีการประกาศว่าน้องลิซ่าค่ะนั่งแท่น Amazing Thailand Ambassador ททท.ได้เปิดตัวน้องลิซ่าและลิสามโนบาลในฐานะ Amazing Thailand Ambassador ตัวแทนประเทศไทยถ่ายทอดเสน่ห์และก็ความมหัศจรรย์ของเมืองไทยสู่เวทีโลกค่ะตอกย้ำภาพลักษณ์จุดหมายปลายทางคุณภาพสูงพร้อมเชิญชวนคนไทยร่วมภาคภูมิใจและเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะซึ่งเกี่ยวกับที่น้องลิซ่าได้รับเป็น Ambassador ให้กับททท.ใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยต้องการตั้งเป้าฟื้นรายได้สามล้านล้านบาทนะคะเพื่อนๆโอ้ my god เรียกได้ว่าเป็นมูลค่าที่ททท.คาดหวังค่ะเพราะว่ามีน้องลิซ่าเป็น Ambassador นะอือหื มหาศาลมากๆ ดังนั้นอีฉันเนี่ยไม่อยากจะคิดเลยนะว่าค่าตัวน้องลิซ่าต้องแบบโคตรมหาศาลนะเพื่อนๆ ซึ่งมันสมฐานะของน้องลิซ่าแน่นอนนะจ๊ะ ลูกสาวถึงรับงานนี้ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ยินดีกับน้องลิซ่า แล้วก็ล่าสุดค่ะเห็นว่าคุณอาโปนะคะ มีการแชร์ข่าวน้องลิซ่าพร้อมใส่เพลงLALISAด้วยอ่ะทำเอาหลายคนจับตามองหรือว่าจะถ่ายแคมเปญด้วยกันคะเนี่ยอย่างไรก็รอติดตามนะจ๊ะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ จะนำมาเมาท์มอยค่ะ